HQ, this is Alpha Leader.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Resident Evil 6 ใน part ที่ 21 หรือเปล่า โอเค ตอนนี้เอดาของเราก็มาถึงในเมืองจีนแล้วนะคะ เหมือนกับพวกทหารคนนี้กำลังตามหาเอดาซึ่งน่าจะเป็นเอดาตัวปลอม
Ada Wong is heading south for the harbor.
You're throwing a party for me, and I'm not even there yet.
เออ จะมาปาร์ตี้เหรอ ยังปาร์ตี้ไม่ได้ ทางไหนเอ่ย ทำไมไม่มีของให้เก็บเลย ปกติแบบข้างทางตรงนี้ต้องมี ออกไปเจอ เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บ เรามีเพียบพร้อม อันนี้ขอรี ถือเป็นปืนพกไว้ก็ได้ มีไหมหนึ่งตัวหนึ่งตัว มันดูเงียบจัง ชึบ โอ้ my god เห็นปะเฮ้ยก้มทำไม ก้มทำไม ขอเหยียบหน่อย อ้าว ไม่โดน อ้าว ไม่โดน อึ๊บ โอเค เยี่ยมหน้าไม้มาก็โอเค ทางไหนเอ่ย ทางนี้นะ อุ้ย อะไรอะเหยียบศพนิดหน่อยก็ สะดุดโอ้ my god ทุกคนเห็นตรงนู้นปะหัวแตกติดคริ
These are the same kind of soldiers I saw in the sub.
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 โอ้โห โดดข้ามมาทำไม อะไรอะคือให้ดูมันทำไม คือให้ดูว่ามันกำลังจะโดดลงมาฆ่ากูถูกไหมไอ้ย่าไอ้ย่าไอ้ย่า นี่เดินไปเหยียบ เดินไปเหยียบ นี
Too bad I can't enjoy a night on the town.
่ คือ เออ นี่ นี่ เหยียบอีกรอบหนึ่งไอ้แขนใหญ่เมื่อกี้ตายแล้ว ทางไหนเนี่ย ทางนี้ อ้าว แล้วกูก็อุตส่าห์เดินเข้ามาในตอกซอกซอย ยิงก่อนได้เปรียบ ยิงก่อนได้เปรียบ โอ๊ย อันนี้ไม่ได้เปรียบละ อย่าควง อย่าควง นี่ เตะแม่ง ตายยัง อันไหนไม่ตาย ขอบคุณครับผม skill point อีกละ เบื่อว่ะ ทางนี้ อ้าว จากไหนวะ โอ้โหมึงรู้ได้ไงว่ากูจะมามึงยิงทะลุประตูมาเลยนะ ถามจริง เตะก่อนเตะก่อนมันจะกลายร่าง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  เฮ้อ โอ๊ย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  ตายละ ยิงไข่เออสมน้ำหน้า โอ้พี่ skill point กะตัวโหดๆ การที่คุณทำแบบนี้นั้น นี่ขออย่างเงี้ยกระสุนปืนพกแบบทำไมมันเยอะจังเยอะแปลกๆอันนี้มันแปลกๆอ่ะ เหมือนกับว่าจะต้องทำอะไรอะไรอ่ะ โอ้ยมันยิงคนบริสุทธิ์ คนบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ผุดพองทำไมกูไม่ยิงไม่โดนวะอะไรวะ นี่คอหักไป ขออนุญาตเหยียบนิดนึงครับผม ยี่ยอมยับต้มอะไรอะใครอะ ถ้ากูยิงไม่โดนอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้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 ไปดีกว่าไปดีกว่า อยู่ไม่ได้ คือปืนกูสั่น คือปืนกูมันสั่นอยู่ ช่วยใจเย็นๆหน่อยได้ไหม เออ ไปละ ยิงไปก็ไม่ใช่จะ drop กระสุนดีๆให้ยิงไปก็ drop แต่ skill point ไม่รู้ต้อง up อะไรแล้วอ่ะมันเต็มอ่ะ โหสุดยอดเลยว่ะ เจ๊แกอายุ40จริงปะเนี่ยอันนี้อะไรอันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริง โอ้ my god ไปทางไหน เอ่ย
Chainsaw, huh?
มีแบบนี้ด้วยหรือ
How elegant.
อ่ะโอเค โหมาอย่างไวเลยอะไรเนี่ย ทางนี้แล้วก็ตรงขึ้น สไลด์ แล้วก็โดดจึ๊บ โอเคแล้วยังไง อึ๊บ อ๋อมันมาเกิดตรงเอด้านี่เองใช่ไหม ไอตัวบ้าบอคอแตกนี่ มันตามเอด้ามานี่เองทุกคน จึ๊บ ไอป้ายเหมือนกันเยอะจัง จึ๊บจึ๊บจึ๊บมีกุญแจ รีโหลดกัน ซอมบี้ปกติเป็นไปได้หรอ
China too now. Look at this mess. The whole world's gone mad.
ซอมบี้ ปกติอะนะ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นซอมบี้อย่างนี้ตั้งแต่ภาค4อึบ อึบ stealth ของจริง stealth ของจริง การที่คุณทำแบบนี้นั้นกุญแจเหรอ โอ้
That wasn't very nice.
โอเค กูก็ว่าละ
You shouldn't take things that don't belong to you.
Get the key นะ Get the key Get the key พอพอเป็นพอ เดี๋ยวตัวอื่นมันมาลุม โอ้โห อุ๊ย กูรู้แล้วว่ามันโดดได้ แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะโดดมาไวขนาดนี้น่ะ ขออนุญาตนะครับ Let's go ป้ายเหมือนกันทั้งเมืองเลยปะเนี่ย มันไม่ตายทุกคน ทุกคนก็รู้ โอ้ทางยาวซะด้วย โดน ไม่โดน อ๋อโอเค โดดถึงได้ โดดถึงได้ยังไงวะ
I didn't come halfway around the planet to play games.
โอเค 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 ก็คือยังไงก็ต้อง ไม่เคยใช้เลยนี่หว่า อ่ะ ใช้อันนี้สักหน่อย อ๋อ คือกูต้องโดดใช่ไหม หรือมันไปไหนอะ เอ้า คือถ้าแค่โดดมันก็คือจะแค่ไปไปมามาถูกไหมทุกคน เอ้ย อันนี้กดไม่ทัน อันนี้กดไม่ทัน อันนี้ถือตายหนึ่งนะ อันนี้ตายหนึ่ง เสียใจว่ะ กดไม่ทัน โดนผลักตกรถเลยพี่ ผมก็นึกจะโดน damage ฮัลโหล
I didn't come halfway around the planet to play games.
ขอเป็นปืนนี้แล้วกัน มันต้องเดินสุดหลังสุดจริงๆ เอ้ย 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 คืออะไรอะ เราไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้คืออะไร อ๋อ คือกูรู้ว่ามันต้องหลบ แต่คือกูดูอย่างอื่นอยู่ไง อ่ะ โอเค เราถอยหลังสุดละ เอด้า อย่าเพิ่ง reload โอ้โห ประเด็นคือใครขับรถเนี่ยกูอยากจะถามจริงๆใครมันขับรถ อึ๊บ ก็คือยังจะพยายามโอ้โห
All right, done. I guess I could spare a few more minutes for you.
อันนี้เราเหยียบไม่ได้ถูกไหม ก็คงจะเป็นอย่างนั้น โอ้ยไอ้บ้า มายิงทะลุ เยอะเยอะพอดีมีเยอะอันนี้เก็บไว้ทำไมไม่รู้เหมือนกันแต่เยอะ คือแบบ เอ้ยโอ้โหพี่ มันเปลืองยิงสีข้าง โดนอะไรวะน่ะอันนั้นน่ะ โดนกี่โมงอันนี้โดนกี่โมงโดนซิกแซกด้วยซิกแซกด้วยไอ้สัส ยิง กูกดมั่วด้วยเมื่อกี้ไม่ทันได้ดูเลยว่ากดอะไรลงไป อันนี้เกือบนะ อันนี้เอ้ย โอ้โห เมื่อกี้กดผิดค่ะทุกคนกดผิดแค่นั้นเลย ไฟไม่จบไฟไม่จบอีกแป๊บนึงดีอีกแป๊บนึง
Alpha to HQ. We got a visual on Ada Wong. We're in pursuit.
ครับผม
This is HQ. Ada Wong has been spotted moving down the canal.
คือไม่มีเวลาเล่นแล้ว พี่ผมต้องไปละ อันนี้ ต้องไป
Charlie and Delta teams form a perimeter around Kucheng. Repeat, Ada Wong has been spotted on the canal.
กูอยู่นี่เอดาวงดาวงอะไร
Well, guess I'm heading for the canal.
โคตรไวอะไรอ่ะ
I'm tired of playing cat and mouse.
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงละไม่ต้อง อันนี้ไม่ใช่ควิก ไปเลย
Almost there.
ตรงนั้นใช่ไหม
Can't wait to meet this mysterious doppelganger of mine.
รอไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอ doppelganger ตัวเอง ให้กูดูอะไร บึ้ม เครื่องบินใครเอ่ย Where am I เฮ้ย กล่อง โอ้ย โห เห็นกล่องข้างล่างแค่กล่องเดียวนะ ตรงนี้บานเลย มีอะไรให้ reload ไหมจ๊ะ ทำไมกระสุน shotgun มีนิดเดียวเอง หมดแล้วเหรอ อยากได้กระสุนปืนกลไม่ก็ shotgun อะ คือมันเต็มเลย <laughs> ก็คือไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือที่ให้แม้กระทั่งสมุนไพร อ่ะป่ะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ถือ sniper นะ เฮ้ย ตอนนี้ตอนที่ช่วยเชอรี่หรือเปล่า นี่ไง เอเยนเบอร์กิน
Sherry Birkin.
อ่าฮะ เชอรี่เบอร์กิน
And he must be the host of the C-virus antibody.
อ่าฮะ และเขาต้องเป็นหัวใจหลักในการทำแอนติบอดีซีไวรัสนะคะ
Looks like they're not alone.
เหมือนเขาว่าเขาจะไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แน่นอน เนี่ย อยู่กันเป็นขี้ จู เมื่อกี้ไม่อย่างงี้บ้างอะ
Guess the rookies could use some help.
เหมือนพวกเด็กใหม่อยากจะได้ความช่วย
I suppose I should return the kindness their parents showed to me.
เหลือ เฮลอะไรวะ
This is as good a time as any.
เฮลตอนไหน ขอแป๊บนึงได้ไหมล่ะ เดี๋ยวมาช่วยอ่ะ จึ๊บ โอเค โอ้โห ไอ้พวกนี้เหรอ คือถามจริงนะ กูยิงสไนดังขนาดเนี้ย พวกมึงไม่รู้เรื่องเหรอว่าเป็นกูเนี่ย คือมันยาวไม่ถึงอะพี่ อ้า
Why is it that no one stays dead anymore?
ว เมื่อไหร่มันจะตาย นั่นน่ะสิ คือผมก็อยากรู้เหมือนกัน อึ๊บ โห40แล้วกระดูกยังไม่เปาะเลยกระดูกกูเปาะหมดแล้ว40แต่ว่าแต่40เลย ตอนนี้เนี่ย จะบ้าตาย โอ้โห ไม่เหลืออะไรให้เก็บ ไม่มีอะไรให้เก็บเลย หมายถึงว่ามันเก็บไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า อยากยิงหัวไอ้บ้าเนี่ย ตาย เอ้ย เมาส์มันออกนอกจอนะ มือไม่นิ่งเลยอะ ไอ้เจ๊ก ถ้ามึงไม่ถอยเนี่ย มันจะโดนปาดคอนะ อย่างงี้ เราต้องเฮลแค่นั้นเลยใช่ไหม ขอยิงไอ้นี่หน่อย ตูดพึ่งมันเต้งดีนะคะ อยากยิงตูดพึ่ง เฮ้ย ขอเก็บกระสุนกันได้ปะ ไหนๆมันก็แบบเก็บได้แล้วอะ จบ กูยิงสไนป์ตั้งหลายนัด กูยิงหน้าไม้นัดเดียว จุ๋ม
I hope that's the last I have to see of him.
อือฮึ
It's not easy working with the good guys, is it?
ไม่ง่ายใช่ไหมที่จะทำงานกับพ่อหนุ่ม คนดีคนเดียวลีออนน่ะเหรอ พูดถึงลีออนอยู่ใช่ปะ กูมโน จึ๊บ โอเค part นี้แบบชิลชิลอยู่ หรือเปล่าอะ อะไรอะ วิ โห พี่เก็บไม่ได้แล้ว เราก็น่าจะต้องยิงช่วยเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้
Someone's coming back for more.
มันจะมีคนกลับมานะ เอด้าแล้วเราอ่ะ เรายืนอยู่ตรงหลุมนี่เราไม่ตกอ่ะ ดูดิ ขาลงมาแล้วนะข้างนึงอ่ะ มาแล้วทุกคนน้ำแดงๆตรงนั้น มันจะโดดขึ้นมาเมื่อไหร่ เรารู้ดีนะคะ ว่าเราเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน โอ้ถ้าจากมุมมองเอดานี่คือ เอดานี่เป็นแบบผู้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลยนี่หว่า แต่ก็นะตอนเล่นเชอรี่ก็คือกูยิงเองล้วนๆอ่ะหายไปแล้ว เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
Ugh, these things are so hard to kill.
เชอรี่โอ้โหไอ้เจ๊กมึงทำอะไรเนี่ย พอละพอละ เอ้ยทำไมมันไม่ติดเหรอ
I think we've all had enough of you.
นึงนะคะทุกคนเพราะว่า เหมือน น่าจะเพราะว่าเราต่อจอยไว้ด้วยนะคะมันก็เลย ไปเชื่อมจอยนะ
Hope that's all she wrote. Those two would be in pretty hot water if I wasn't around.
ทางไหนเนี่ย ไปทางไหนเนี่ยทางไหนทางนี้ทางนี้โอเคโดดลงดีๆไอ้ได้เอ้ย อ๋อนี่ไง
Worst boat ride since the Titanic.
เออเหมือนไททานิกเลยเนี่ยได้ล่มจริงเดี๋ยวก่อน มันต้องกดเนาะเบคัสซีน อ้าว
Time to save the day again.
โอ เค
Poor little Sherry. How the monsters love to chase you.
ปะ ถ้าเกิดว่าเชอรี่ยิงได้ก็อาจจะไม่เข้าไปช่วยนะโดน ไม่ตายหรอกไม่ตายไม่เห็นศพทุกคนไม่เห็นศพไม่ตายโอ้ยวางแรงจังเจ้ ไปแล้ว ภารกิจง่ายๆสบายๆแต่ตายหนึ่ง น้อย ไปวิ่งดีกว่า อึบ
Now that's the way to travel.
นั่นไง ทางของเรานะคะ ทางแต่ไหนแต่ไร อยากกลับไปเล่นภาค4เลยทุกคน ไปกันดีกว่า วี เฮ้ยจบอย่างไวทุกคน 21 นาที โอเคแต่ว่าจบ chapter ก็ถือว่าจบนะคะโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่ part หน้านะ